ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะนำสมเด็จ หลังเรียบ วัดสารนาถมาให้ชมนะครับ ออกพร้อมกับ นาคปก มงคลมหาลาภ สองสี่เก้าเก้า นะครับ คุณแม่บุญเรือน ไปฐานติดเสกปลุกเสกที่ วัดสารนาถธรรมรามนะครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์ สมเด็จหลังเรียบ นะครับ สนนราคาก็อยู่ประมาณดักพันอ่อนๆครับ พันกว่าบาทนะครับ ตอนนี้ยังไม่แพงนะครับ นาคปกจะแรงกว่านะครับ นาคปกเป็นพิมพ์คะแนน พิมพ์เล็ก พิมพ์กลาง พิมพ์ใหญ่ นะครับ พิมพ์ใหญ่ก็จะแพงสุดนะครับ อันนี้เป็น สมเด็จหลังเรียบ ราคายังไม่แพงนะครับ ถ้าเจอก็ สะสมได้นะครับ ไม่แพง ครับ คลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ